ชายคนหนึ่งพอร์ตโต 6,000%โดยใช้แค่ Common Sense สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ Stock Libary EP ที่ 1 ครับผม ซีรีส์นี้ก็จะเล่าถึงหนังสือมากมายทั่วโลกนะครับ หนังสือไหนควรค่ากับการเก็บนะครับ ผมก็จะเล่าให้คุณผู้ชมฟังนะครับ EP นี้เหมาะกับคุณผู้ชมที่ 1 ครับผมเป็นพนักงานประจำหรือทำธุรกิจมีเงินก้อนหนึ่งแล้วอยากเอาไปลงทุน 2. ไม่มีเวลาลงทุน 3. ต้องการเก็บออมระยะยาว 10-20 ปีขึ้นไปและ 4. อยากได้ผลตอบแทนที่ชนะเงินเฟ้อแล้วก็สามารถดูแลพอร์ตแบบเรียบง่ายสบายๆด้วยนะครับ วิธีนี้เป็นไอเดียจากหนังสือที่ชื่อว่า The Little Book of Common Sense Investing นะครับ ชื่อไทยเนี่ยลงทุนด้วยสามัญสำนึกครับผมของลุงจอห์นโบเกิลนะครับ สิ่งที่หนังสือเล่มนี้จะพูดถึงคือการลงทุนในกองทุนดัชนี โดยคอนเซปต์คือเราจะซื้อเหมาทั้งประเทศตัวอย่างเช่น ซื้อกองทุนหุ้นจีน ซื้อกองทุนหุ้นเวียดนาม ซื้อกองทุนหุ้นอเมริกา โดยจะเป็นกองทุนดัชนีเท่านั้น และทำไมเราถึงควรลงทุนในกองทุนดัชนีนะครับ แล้วลุงจอห์นโบเกิลคือใคร ทำไมเขามาเขียนหนังสือแนะนำเราได้นะครับ ลุงจอห์นโบเกิลครับผมคือคนที่คิดค้นกองทุนดัชนีกองแรกของโลกนะครับ โดยบริษัทที่ชื่อว่าแวนการ์ดนะครับ เป็นอีกหนึ่งบริษัทจัดการกองทุนที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ โดยแนวคิดของลุงคือการซื้อเหมาหุ้นทุกตัวในประเทศนั้นๆ หรือว่าแบบส่วนใหญ่ในประเทศนั้นๆ แล้วก็เติบโตไปพร้อมกับตลาด เราจะเลือกผู้ชนะแล้วก็ถือยาวๆไปเลยนะครับ ย้อนกลับไปต้นคลิปที่ผมพูดถึงกับผมว่าชายคนนั้นคือใครที่เขาโต 6,000%นะครับ คนนั้นเนี่ยคือที่ปรึกษาด้านการขายกองทุนครับผม เขาซื้อไว้เนี่ย 1,000 หุ้นหรือว่า 1,000 หน่วยครับผมที่ราคา IPO ของกองทุน Vanguard S&P 500 นะครับ ซื้อที่ 15 ดอลลาร์ครับผม 1,000 หุ้นนะครับ คิดเป็น 15,000 ดอลลาร์ ในปี 2016 ครับผมครบรอบ 40 ปี เงินก้อนนั้นครับผมกลายเป็น 913,340 เรียกว่าเจ้าของพอร์ตนี่คือแบบอวดได้เลยครับผม เพราะว่าเขาถือยาวตลอด 40 ปีนะครับ key idea จากหนังสือเล่มนี้คือกองทุนดัชนีครับผมจะพูดถึงกองทุนที่ลงทุนใน S&P 500 ของประเทศอเมริกานะครับ ซึ่ง S&P 500 ครับผมถูกคิดค้นเมื่อปี 1926 ครับผม ปัจจุบันน้ำหนักของดัชนี S&P 500 เนี่ยกินไปประมาณ 85% ของอเมริกานะครับ สรุปคือไอตัวดัชนี S&P 500 นะครับก็เป็นบริษัทที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกา 500 บริษัทนะครับ แน่นอนครับผมบริษัทชื่อดังครับผม Google Facebook Microsoft Apple อยู่ใน S&P 500 เลยครับผม โดยที่การซื้อกองทุนตรงนี้ครับผมอธิบายให้คุณผู้ชมสั้นๆ ก็คือมันจะเหมือนกับการซื้อตะกร้า1ใบ แล้วตะกร้า1ใบนั้นเนี่ยจะมีหุ้นอยู่เต็มไปหมดนะครับของ S&P 500 เนี่ยคือการเหมาบริษัทใหญ่ทั้งหมดในอเมริกาเลย โดยที่ซื้อแค่กองดัชนีกองเดียวนะครับหรือคุณผู้ชมจะมองว่าเราซื้อบริษัทที่ชื่อว่าอเมริกาก็ได้ หากเราลงทุนใน S&P 500 เนี่ย มันก็เหมือนกับการที่เราเป็นเจ้าของบริษัทที่ครอบคลุมทุกธุรกิจทั้งอเมริกา ซึ่งถ้าเกิดว่าในอนาคตมีนวัตกรรมใหม่ขึ้นมา มีเทคโนโลยีใหม่ มีเทรนด์อนาคตขึ้นมา บริษัทเบอร์ต้นๆ ก็จะอัปเดตอยู่แล้วนะครับ ซึ่งบริษัทเหล่านั้นก็อยู่ใน S&P 500 นะครับ แล้วก็ในหนังสือเล่มนี้ยังมี ความเห็นของนักลงทุนระดับโลกครับผมแทรกมาเรื่อยๆครับผมไม่ว่าจะเป็นปู่บัฟเฟตต์เบนจามินเกรแฮมนะครับชาลีมังเกอร์และคนอื่นๆที่พูดถึงด้วยนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่ไม่ค่อยมีเวลาเขาถึงแบบเรียกว่าไกด์ให้คุณผู้ชมเนี่ยไปศึกษาในส่วนของ S&P 500 นะครับเรียกว่าหนังสือเล่มนี้จะสอนให้เราเลือกผู้ชนะในระยะยาวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะอธิบายให้ฟังว่าทำไมอเมริกาหรือว่ากองทุนดัชนีเนี่ยจึงจะชนะในระยะยาวและประเด็นที่ผมให้เป็น MVP ผมให้เป็น value ที่คุณผู้ชมควรเก็บสะสมก็คือหนังสือเล่มนี้เขาจะชี้ให้เห็นว่าข้อดีของการลงทุนในสิ่งนี้คืออะไรแล้วก็ข้อเสียที่ควรระมัดระวังคืออะไรประเด็นที่1ครับผมเขาจะเล่าให้ฟังว่าคนส่วนใหญ่แพ้ตลาดได้ยังไงคำตอบคือพวกเขาลืมคิดต้นทุนครับผมโดยถ้าเกิดว่าเราซื้อหุ้นโดยตรงนะครับค่าคอมเนี่ยจะอยู่เฉลี่ยสักประมาณ 1.5% ต่อปีหรือต่ำมากๆเนี่ยเหลือแค่ 1% แต่ถ้าเกิดว่าใครเป็นคนที่เทรดบ่อยซื้อขายบ่อยเนี่ยเราเสียค่าคอมเนี่ยประมาณสัก 3% ซึ่งพวกกองทุน Active ครับคุณผู้ชมอธิบายสั้นๆครับผมกองทุน Passive เนี่ยคือกองทุนที่แบบว่าไม่ได้มีผู้จัดการกองทุนคอยสับเข้าสับออกส่วนกองทุน Active เนี่ยมันจะมีผู้จัดการกองทุนนะคอยสับหุ้นเข้าสับหุ้นออกซึ่งกองทุน Active ครับผมมันจะมีค่าเฉลี่ยค่าธรรมเนียมค่าการบริหารต่างๆอย่างขี้เหร่คือ 1.3% ต่อปีประเด็นที่2เราจะเน้นกองทุนที่มันต้นทุนต่ำหมายความว่าต้นทุนในการถือของคุณผู้ชมต่ำๆก็คือแบบค่าคอมไม่ได้แพงมากไม่ได้เสียเยอะจนเกินไปนะครับเพราะว่ายิ่งเราเสียค่าคอมมากเท่าไหร่ต้นของเราเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเท่านั้นผลตอบแทนเราก็จะลดลงประเด็นที่3ที่เขาเตือนให้เราฉุกคิดเงินปันผลคือเพื่อนรักของนักลงทุนแต่กองทุน Active เนี่ยเอามันไปประเด็นนี้เรียกว่าเด็ดจัดๆครับคุณผู้ชมถ้าเราเนี่ยไปซื้อหุ้นเองใช่ไหมครับผมปันผลมามันจะเข้าบัญชีของเราโดยตรงแต่ถ้าเกิดว่าเราไปลงทุนในกองทุนประเภท Active เงินปันผลเนี่ยจะโอนเข้าบัญชีกองทุนอันนี้คือประโยคที่ลุงโบเกิลเขียนลงในหนังสือครับคุณผู้ชมเนื่องจากสัญญาการบริหารกองทุนจะเรียกเก็บค่าที่ปรึกษาจากสินทรัพย์สุทธินะครับสินทรัพย์สุทธิเท่าไหร่เนี่ยเราจะเสียค่าบริหารของผู้จัดการกองทุนน่ะมากขึ้นเท่านั้นนะครับประเด็นที่4เนี่ยคือภาพลวงตาอันยิ่งใหญ่ของนักลงทุนนักลงทุนไม่เคยได้รับผลตอบแทนตามที่กองทุนรายงานเพราะกอง Active เขาจะขยันสับหุ้นเพื่อความเท่เพื่อความเหนือเพื่อความเก่งเพื่อความฉลาดแต่ทุกการสับเปลี่ยนมันจะมีค่าคอมมิชชั่นเกิดขึ้นแม้ว่าจะเป็นกองทุนระดับโลกก็ตามพอเขาสับจากตัวเนี้ยไปอีกตัวนึงมันจะมีค่าขายแล้วก็ค่าซื้อแบบเนี้ยไปเรื่อยๆครับผมสิ่งที่จะเกิดขึ้นแน่นอนคือผู้จัดการกองทุนจะมีจังหวะที่สับพลาดแน่ๆคุณผู้ชมก็จะโดนสูบค่าคอมแล้วก็สูบการขาดทุนตรงนั้นไปอีกนะครับผมอธิบายด้วยภาพเดียวแบบนี้ครับคุณผู้ชมกองทุนนี้ครับผมโฆษณานักหนาว่าฉันโต 10% ได้ 10% กี่โมงครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมที่ลงทุนในกอง Active ที่แบบมีผู้จัดการกองทุนที่คุยโวว่าเก่งนักหนาครับผมกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยหนังสือเล่มนี้จะฉะพวกนี้ให้คุณผู้ชมฟังอะไรบ้างที่คุณผู้ชมโยนพวกเขาจกตาคุณผู้ชมอยู่นะครับเขาจะชี้ให้เราเห็นว่าไอเนี่ยควรระมัดระวังประเด็นที่5เนี่ยจะเป็นเรื่องภาษีนะครับแล้วก็ประเด็นที่6เนี่ยจะเป็นการวางแผนว่าอนาคตเนี่ยผลตอบแทนอาจจะลดลงนะครับบางคนเนี่ยเขาจะคำนวณให้คุณผู้ชมดูว่าผลตอบแทนประมาณเนี้ย 6% ต่อปี 80 ปี 10% ต่อปี 12% ต่อปีแบบ 30 ปีติด คือเล่มเนี้ยเขาจะสอนให้เราวางแผนเผื่ออนาคตด้วยว่าแต่ก่อนเนี่ยหุ้นมันถูกมากๆ คุณผู้ชมจะเคยเห็นแบบว่าถือกองทุนเซ็ต50มา 20 ปีพอโตเป็น 2-3 เด้งอะไรประมาณนี้เพราะว่าผลตอบแทนมัน 7% ต่อปีนะครับคือแต่ก่อนครับคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นอเมริกาหุ้นไทยหุ้นอะไรก็ตามครับผมทั้งโลกครับผมมันเป็นหุ้นที่ถูกมากๆพอถูกมากๆแล้วสะสมมายาวๆแบบเนี้ยมันเป็นช่วงของ growth อ่ะการเติบโตมันก็เลยสูงแต่สภาวะปัจจุบันครับคุณผู้ชมหุ้นแต่ละตัวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหุ้นอเมริกาก็ตามเนี่ย PE ของมันอ่ะแพงก็คือแบบ PE ประมาณสัก30กว่าแบบเนี้ยการที่มันจะขึ้นไป PE 40 PE 50เนี่ยมันเป็นไปได้ยากนะครับซึ่งเฉลี่ย S&P 500 อยู่สักประมาณแบบ 9.5 ถึง 10% ประมาณเนี้ยมันอาจจะเหลือแค่ 6%หรือว่าเหลือ 6%แบบปลายๆประมาณเนี้ยทำไมถึงเหลือ 6 เนี่ยลุงโบเกิลเนี่ยในหนังสือเขาจะแบบเอาข้อมูลเอาสถิติมาเทียบให้เราดูว่าด้วยเหตุผลนี้นะมันจึงอาจจะเหลือสักประมาณ 6% ซึ่งการเทียบเนี่ยลุงเขาไม่ได้เทียบแบบ1ปี5ปี10ปีแบบคนที่ขายกองทุนเข้ามาโฆษณาคุณผู้ชมนะครับคือเขาจะเทียบเป็นแบบทศวรรษครับคุณผู้ชม10 ปีเป็นยังไงบ้าง10 ปีเป็นยังไงบ้าง10 ปี10 ปีประมาณ60 70 80 ปีที่ผ่านมาเป็นอย่างไรบ้างเขาจะเทียบเป็นสถิติให้ดูเลยครับผมประเด็นที่7จากที่ผมพูดถึงก็คืออย่าไปงมเข็มในกองฟางให้เลือกผู้ชนะทั้งก้อนนั่นแหละไปเลยนะครับแล้วก็ประเด็นที่8เนี่ยสาเหตุที่คนส่วนใหญ่ขาดทุนนะครับผมก็เขาซื้อแพงเกินไปนะครับเขาจะพูดถึงการถอยกลับเข้าสู่พื้นฐานของมันนะครับตลาดปัจจุบันเนี่ยหุ้นทุกตัวในตลาดส่วนใหญ่ครับพี่ๆมันมูลค่าแพงเกินพื้นฐานไปมากและสุดท้ายเนี่ยพอมันขึ้นสูงเกินใช่ไหมมันเนี่ยก็จะดีดกลับมาที่เดิมโดยการที่อาจจะมีสภาวะเศรษฐกิจไม่ดีหรือว่าวิกฤตมาแบบเนี้ยมันจะเด้งกลับเข้าสู่พื้นฐานของมันเราก็ไปลงตอนที่มันเรียกว่าย้อนกลับสู่พื้นฐานของมันแค่นั้นเองนะครับคนส่วนใหญ่เนี่ยไปซื้อตรงที่มันแพงเขาก็เลยขาดทุนนะครับและประเด็นที่สำคัญมากๆคือกองทุน Active ที่ว่าเก่งนักหนาเนี่ยจะถูก reset เมื่อตลาดวิกฤตนะครับกองทุนไหนของจริงของปลอมอ่ะดูตอนที่วิกฤตนะรู้เลยครับผมว่าผลตอบแทนเป็นยังไงบ้างนะครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยพวกที่สับหุ้นไปสับหุ้นมาเนี่ยมันก็จะแพ้กองทุนที่เป็นกองทุนดัชนีนั่นเองนะครับหนังสือเล่มนี้ก็เลยแบบเมนว่าโอเค ดัชนีมันดีกว่ากองทุนประเภท Active ยังไง อย่างที่บอกครับผมว่าทุกอย่างมีสถิติให้เราดูหมดเลย ประเด็นที่ 9 นะครับก็คือประเด็นในส่วนของที่ปรึกษาทางการเงินครับผมถ้าเกิดว่าอยากให้มีคนช่วยวางแผนทางการเงิน คุณผู้ชมต้องหาที่ปรึกษาทางการเงิน คุณผู้ชมมีได้ครับผมแต่ว่าหนังสือเล่มนี้ก็เขียน checklist ในการเลือกให้อยู่นะครับ ข้อที่ 1 คือถ้าจะมีผู้จัดการกองทุน ต้องแน่ใจว่าเขาเลือกกองทุนจากข้อดี ไม่ใช่ค่าคอมของตัวเขาเอง ก็คือข้อดีนั้นต้องตกหาคุณผู้ชม ไม่ใช่ค่าคอมของเขา ข้อที่2ครับผมค่าธรรมเนียมของการลงทุนต้องสมเหตุสมผล ไม่ควรจะเยอะจนเกินไป ต้องเป็นค่าคอมที่ไม่เกิน 1% ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมแบบลงทุนแบบ4ล้าน5ล้านขึ้นไปประมาณนี้นะครับข้อที่3เนี่ยควรเลือกกองทุน passive หรือว่ากองทุนดัชนี ให้คุณผู้ชม safe safe ไปก่อนคือ ความตั้งใจของเขาอะครับผมต้อง safe กับคุณผู้ชม save เงินคุณผู้ชมได้ด้วย แล้วก็ข้อที่4เนี่ยหากเขาบอกว่าฉันมีกองทุนที่สามารถชนะตลาดได้ เขากำลังหลอกตัวเอง แล้วก็กำลังหลอกคุณผู้ชมด้วยนะครับ หากคุณผู้ชมเจอประโยคนี้กองนี้กำลังฮิตเลย ช่วงนี้เทรนด์กำลังมา ต้องเรียนคุณผู้ชมตามตรงแบบนี้ว่าทุกอาชีพมันมีขาวมีดำหมดนั่นแหละนะครับหากใครพูดแบบนี้ระมัดระวัง หรือว่าคุณผู้ชมท่านไหนที่มีประสบการณ์ ลงทุนไปในกองทุนที่เขาคุยโวว่าจะชนะตลาดแล้วมันแบบเป็นยังไงบ้างเนี่ยลองคอมเมนต์เล่าสู่เพื่อนๆฟังได้นะครับ เพราะฉะนั้นครับผมในอาชีพที่ปรึกษาทางการเงินครับผมเขาจะมีหลักธรรมในการจัดสรรเงินทุนให้ลูกค้าหรือว่าให้คุณผู้ชมนั่นแหละ อย่าเลือกที่ปรึกษาทางการเงินที่ไม่มีสิ่งนี้อยู่นะครับผลประโยชน์ของคุณผู้ชมต้องมาอันดับหนึ่งแล้วค่าคอมของเขาเน่ยเป็นทีหลัง ดังนั้นครับผมที่ปรึกษาทางการเงินเลือกให้ดีนะครับแล้วก็ท้ายหนังสือเนี่ยจะมีการพูดถึงในส่วนของตราสารหนี้นะครับว่าตราสารหนี้หรือว่าพันธบัตรสหรัฐเนี่ยลงทุนยังไงนะครับแล้วก็ ETF มีข้อดีข้อเสียอย่างไรบ้างนะครับเรื่องสุดท้ายเนี่ยลุงแกบอกว่าให้หาที่ปรึกษาทางการเงินใช่ไหมครับผมท้ายเล่มลุงแกเนี่ยจะเป็นที่ปรึกษาทางการเงินให้เองนะครับโดยที่ในหนังสือเนี่ยลุงก็จะบอกว่าวางแผนการเงินยังไงบ้าง เป็นสัดส่วนเท่าไหร่ เป็นหุ้นกี่เปอร์เซ็นต์ เป็นตราสารหนี้กี่เปอร์เซ็นต์หรือว่าเป็นสิ่งที่มัน safe safe กี่เปอร์เซ็นต์ลุงเขาจะมีแนะนำตรงนี้ในส่วนของท้ายหนังสือด้วยนะครับก็สรุปภาพรวมทั้งหมดครับผมก็คือ part แรกเนี่ยลุงคือใครทำไมถึงกล้าแนะนำเรานะครับกองทุนดัชนีที่ดีเนี่ยเป็นยังไงบ้างพร้อมกับมีสถิติทุกอย่างแบบครบถ้วนให้คุณผู้ชมเห็นว่าทำไมเราจึงจะชนะในระยะยาวด้วย ข้อ3เนี่ยเป็น MVP หรือว่าเป็น Key Value ของเรื่องนี้เลยก็คือมีอะไรบ้างที่เราต้องระมัดระวังในการซื้อกองทุน มีอะไรบ้างที่มันจะมีผู้คนที่อยู่ในตลาด หรือว่าคนขายกองทุนเนี่ยเขาจะแหกตาเรา แล้วก็อย่างที่4เนี่ยลงทุนยังไงให้มันกำไรในระยะยาวนะครับอย่างที่บอกไปว่าคุณผู้ชมสามารถเอาหนังสือเล่มนี้ไปใช้ลงกองดัชนีประเทศอื่นๆได้นะครับไม่ว่าจะเป็นแบบ S&P 500 หรือว่าจะไป tech เป็น NASDAQ หรือว่าจะไปอินเดียอะไรแบบนี้เราสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้นะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากดูสถิติต่างๆนะครับในส่วนของ S&P 500 ของ Vanguard ของลุงนะครับผมคุณผู้ชมพิมพ์ว่า Vanguard S&P 500 เลยนะครับหรือว่าคุณผู้ชมที่ลงทุนในแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Dime ใช่ไหมครับคุณผู้ชมสามารถ search คำว่า VOO ได้เลยครับผมก็คือ V WO วูตัวนั้นนะครับผมก็คือมาจากบริษัทของลุงโบเกิลนั่นแหละนะครับตั้งแต่ 1976 จนถึงปัจจุบันกองทุนของลุงก็ยังอยู่นะครับและกองทุนที่บอกว่าดีนักหนานั้นตายเรียบนะครับท้ายคลิปครับคุณผู้ชมวันนี้มีหนังสือมาแจก 2 เล่มนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่คอมเมนต์ที่ใต้คลิปนะครับจะสุ่มแจกหนังสือจะประกาศผลผ่านทางเพจลงทุนในตัวเองนะครับก็ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างนะครับใครที่จะลงทุนในกองทุนหรือว่าอยากออมเงินแล้วชนะในระยะยาวหนังสือเล่มนี้เหมาะจริงๆครับผมเพราะว่าเขาจะทำให้คุณผู้ชมเนี่ยเห็นทุกด้านมองทุกมิติโดยที่ไม่ได้ขายฝันจนเกินไปจากลุงโบเกิลครับผมคนสร้างกองทุนดัชนีกองแรกของโลกวันนี้เป็นยังไงกันบ้างครับผมชอบหรือไม่ชอบยังไงก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับหนังสือเล่มไหนดีหนังสือเล่มไหนเด็ดเดี๋ยวผมจะเอาความรู้มาแชร์ให้คุณผู้ชมเรื่อยๆนะครับยังไงก็ฝากติดตามซีรีส์นี้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ